อาการเกลียดตัวเองคือสิ่งที่หลายๆคนต้องคอยสู้กับมันอยู่บ่อยครั้ง ใครไม่เคยเป็นไม่เคยเจอก็คงอาจจะไม่เข้าใจว่ามันวุ่นวายมากแค่ไหน แถมยังไม่พอข้างในใจของเรามันก็ว้าวุ่นไปด้วยเช่นกัน แถมส่วนใหญ่แล้วมันมักจะมาคู่กับภาวะซึมเศร้า และมันจะนำเราไปสู่การคิดลบ ในกรณีที่ร้ายแรงที่สุด อาจจะเป็นการหนีจากโลกความจริง จนกลายเป็นจุดจบที่น่าเศร้าก็ได้ครับ แต่อาการเกลียดตัวเองแบบนี้เนี่ย มันก็มีทางออกอยู่บ้างครับ และในวันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องนี้กันครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Storytel แหล่งรวมหนังสือเสียงไว้มากมาย ที่ทุกคนสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดของตัวเองได้ทุกที่ ให้เลือกฟังกันอย่างจุกๆไปเลยครับ เหมาะสำหรับผู้รักในการอ่าน แต่ไม่ค่อยมีเวลาอ่านซื้อหนังสือมาดองไว้นั่นแหละครับ และไม่ใช่แค่นั้น Storytel ก็มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ SPARK MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง 2 เดือนแรกภายในราคาเพียง 149 บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจก็รบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ เอาล่ะครับ กลับมาที่หัวข้อของเราในวันนี้ การเกลียดตัวเอง การโทษตัวเองเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือกลไกหนึ่งที่ตัวของเราสร้างมันขึ้นมา ที่จะจัดการกับความเชื่อในตัวเอง และจุดยืนที่ตัวของเราเชื่อ ต่อกับทุกๆสิ่งที่มันอยู่บนโลกนี้นะครับ แต่มันก็เหมือนกับทุกๆเรื่อง ถ้าเราเริ่มเข้าใจมันได้บ้าง นั่นก็เป็นก้าวแรกในการจะจัดการกับมันได้แล้วครับ และการที่เราเกลียดตัวเองเนี่ย เหตุผลมันมาจากไหนได้บ้าง หนึ่งในเหตุผลใหญ่ๆเลยมันเกิดมาจากการตัดสิน ที่เราสร้างขึ้นมาตลอดเวลาในการใช้ชีวิตของเรานี่แหละครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้การตัดสินเหล่านั้นเนี่ย ถ้าจากประสบการณ์ของผมเองโดยตรงแล้ว มันไม่ค่อยจะมีมูลสักเท่าไหร่ด้วย เชื่ออะไรมันมักไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ แต่ก็เพราะแบบนี้มันเลยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมมองว่าสำคัญก็คือความคาดหวังครับ ไม่ว่าจะเป็นกับตัวเองหรือกับคนอื่น แต่ผมคิดว่าความรู้สึกที่เราจะสามารถเริ่มเกลียดตัวเองขึ้นมาได้เนี่ย มันมาจากความคาดหวังในตัวเอง แต่เราก็ทำตามนั้นไม่ได้ ก็เลยผิดหวังเลยทีนี้ ซึ่งการที่เราคาดหวังอะไรในตัวเอง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะ แต่คุณรู้ไหมว่าการที่เราชื่นชมและโอบรับความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิต ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนเนี่ย เราก็สามารถบรรเทาความไม่พอใจที่เรามีต่อตัวเองได้ แถมสามารถลดความคาดหวังของเราได้มากขึ้นด้วยครับ แต่ในทุกๆเรื่อง เหรียญนี้มันก็มี2ด้านอยู่เสมอ เอาจริงๆมันมีมากกว่า2ด้วย มีหลายด้านเลยแล้วแต่มุมมอง ซึ่งในวันนี้ผมขอเปลี่ยนมุมมองของคุณในเรื่องนี้สักหน่อยละกันครับ เราสามารถเปลี่ยนความเกลียดตัวเองให้เป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงของเราได้นะครับ คุณลองคิดดูนะ คุณไม่ชอบตัวเอง คุณเกลียดตัวเอง ลองถามลึกไปกว่านี้หน่อยแล้วกันว่า คุณเกลียดและคุณไม่ชอบอะไรในตัวเอง จุดนั่นแหละที่คุณจะสามารถนำมาเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่คิดว่าไม่ชอบไปเรื่อยๆ อย่างนี้มัน toxic เกินไปไม่ดีเลย เพราะบางครั้งการที่เราจะมีพื้นที่ที่ให้เราเองสามารถเป็นทุกข์ได้ เสียใจได้ มันก็จำเป็นกับเราเหมือนกัน เป็นพื้นที่ที่เราเหมือนจะสะท้อนอะไรหลายๆอย่างกับตัวเองได้ครับ ทำความเข้าใจกับตัวเอง catch up กับตัวเองให้ทัน ว่าวันนี้เราเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตของเรา และเราจะไปยังไงต่อ แต่ก็อย่าลืมว่าจะต้องมีความเมตตาต่อตัวเองบ้าง และอนุญาตให้ตัวเองล้มลงบ้างก็ได้ มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดที่จะผิดพลาด ที่จะล้มลงบ้าง มันไม่มีใครแข็งแกร่งขนาดนั้น แต่ถ้ามีจริงๆ แนะนำให้ผมรู้จักหน่อยนะครับ เพราะเราสามารถเรียนรู้อะไรหลายๆ อย่างจากคนคนนั้นได้มากเลยครับ แม้จะฟังดูแปลกๆ แต่ถ้าคุณมีพื้นที่ให้ตัวเองอ่อนแอได้บ้าง มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นได้จริงๆ เวลาเจอเรื่องอะไรหนักๆมา คุณสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ อีกเรื่องนึงที่เราควรจะต้องทำให้ได้ มันคือการมีส่วนร่วมกับชีวิตในปัจจุบัน อันนี้คือสิ่งสำคัญมากครับ แม้ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตามในชีวิตนะครับ พยายามทำลายพลังด้านลบที่มีออกไป และปล่อยให้ตัวเรามีพื้นที่สำหรับสิ่งอื่นเข้ามาในชีวิตเราดีกว่า ถ้าจะมัวมานั่งแต่โทษตัวเอง ด่าตัวเอง ไม่พอใจในตัวเอง จนไม่ทำอะไรเลยเนี่ย คำตอบมันก็อยู่ในประโยคนั้นแล้วครับ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนั่นแหละ แต่คุณแค่ต้องคอยเตือนตัวเองไว้เสมอว่า ถ้าคุณอยากเห็นชีวิตตัวเองดีกว่านี้ เราจะต้องไม่มีที่ว่างสำหรับการเกลียดและโทษแต่ตัวเองครับ ฉะนั้นเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มไม่ชอบอะไรในตัวเอง คุณเริ่มมีอคติกับตัวเอง เริ่มเกลียดตัวเองเมื่อไหร่ ขอให้คุณลองคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ดี ที่คุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนอะไรในชีวิตของตัวเองได้แล้วครับ มันไม่ใช่เรื่องแย่ ดีซะอีก ไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าเรามีข้อเสียอะไร เราเห็นมันด้วยตัวเองอยู่แล้ว ดีไหมล่ะ แต่ก็แน่นอนครับ ความเกลียดในตัวเองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายมากครับ เราต้องต่อสู้กับตัวเองอย่างหนักเลย แต่การรับรู้ได้ถึงการตัดสินของตัวเองที่มันเกิดขึ้นข้างในเนี่ย ลองมองด้านดีของตัวเองให้มากขึ้น ทนุถนอมอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองบ้างก็ได้ครับ ลองสร้างพื้นที่หนึ่งขึ้นมาให้คุณสามารถรู้สึกอ่อนแอได้บ้าง สุดท้ายแล้วเราก็จะหาทางออกมันจนได้แหละครับ SPARK MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ หากท่านใดต้องการจะสนับสนุนช่องของเราสามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Super Thanks และระบบสมัครสมาชิกได้นะครับ คนที่สมัครสมาชิกเข้ามาสิ่งที่ผู้ท่านจะได้ก็คือมีสิทธิ์ได้รับชมวิดีโอก่อนใครเมื่อผมทำเสร็จแล้ว แถมวิดีโอตัวนั้นจะไม่มีโฆษณาใดๆมาคั่นกลางให้เสียอรรถรสในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ แถมยังมีอีโมจิสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับ Caliber คอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของตัวจริงตัวตึงจากหลายวงการมามากมาย ในรูปแบบที่ย่อยง่าย เข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มการศึกษาที่ขาดหายไปของคุณครับ เลือกเอาเองเลยครับ ว่าอยากจะศึกษาในด้านไหน สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยเหมือนกันครับ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณครับ